เฉินอวีหานกำลังรีบไปทำงานพิเศษ เธอทำงานเสิร์ฟกาแฟในตอนเช้า และเป็นติวเตอร์สอนเด็กในตอนเย็นเหน็ดเหนื่อยแต่ยังยิ้ม ได้เพราะอยากเก็บเงินเปิดร้านกาแฟเล็กของตัวเอง ระหว่างทางกลับบ้านเธอเห็นชายคนหนึ่ง ล้มหมดสติที่ข้างถนนท่ามกลางฝนตกหนัก เธอรีบวิ่งไปช่วยโดยไม่คิดชีวิตชายคนนั้นคือลู่เจ๋อหาน ทายาทตระกูลใหญ่ที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะ เพราะทำงานหนักจนร่างกายทรุด อวีหานพาเขาไปโรงพยาบาลคอยเฝ้าข้างเตียงทั้งคืนแม้ไม่รู้จักกัน พอตอนเช้าเจ๋อหานฟื้นขึ้นมา เขาเห็นเธอกำลังหลับอยู่ข้างเตียง จึงเกิดความรู้สึกอบอุ่นแปลก เขาพยายามถามว่าเธอเป็นใครแต่เธอกลับพูดแค่ว่า แค่คนผ่านมาแล้วรีบเดินจากไป เจอหานอยากหาตัวเธอให้เจอจึงให้ลูกน้องสืบ แต่เธอใช้ชื่อปลอมในทะเบียนโรงพยาบาลทำให้หาไม่เจอ วันหนึ่งเขาเห็นเธอ โดยบังเอิญที่ร้านกาแฟเล็ก ที่เธอทำงานพิเศษเขาแกล้งทำเป็นลูกค้าธรรมดา สั่งกาแฟแล้วชมว่าอร่อยกว่าที่ไหน อวีหานไม่รู้ว่าเขาเป็นใครพูดตรงว่า คุณดูเหมือนคนรวยที่ไม่มีเรื่องให้กังวลนะคะ เจอหานถึงกับยิ้มเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนไม่ประจบประแจงเขา เขาอยากช่วยเธอยกของเธอกลับบอก ไม่จำเป็นฉันทำเองได้ เขาเริ่มสนใจเธอมากขึ้นไม่ใช่แค่เพราะเธอช่วยชีวิต แต่เพราะความจริงใจที่หาได้ยาก อวีหานตัดสินใจสมัครงานที่บริษัทอสังหา ชื่อดังแห่งหนึ่งเพื่อหารายได้เพิ่ม แต่ไม่รู้เลยว่าเจอหานคือประธานใหญ่ ในการสัมภาษณ์เธอตอบคำถามอย่างซื่อสัตย์ ไม่พยายามอวดเกินจริง เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงอยากทำงานที่นี่เธอตอบว่า เพราะอยากมีรายได้ที่มั่นคง เพื่อเก็บเงินทำตามความฝันค่ะ เจอหานแอบนั่งฟังอยู่หลังห้องรู้สึกชอบความตรงไป ตรงมาของเธอจึงสั่งให้รับเข้าทำงาน วันแรกที่เธอมาทำงานเจอหานเดินเข้าห้องประชุม ในฐานะประธานใหญ่เธอถึงกับตกใจ แต่ยังพยายามทำตัวปกติเขาทดสอบเธอด้วยงานยาก แต่เธอก็พยายามอย่างเต็มที่จนเขาประทับใจ อวีหานถูกมอบหมายให้ช่วยโครงการใหญ่ และต้องทำงานใกล้ชิดกับเจอหาน ตอนเธอเผลอวาดดูเดิลในเอกสารสำคัญ เจอหานเห็นแล้วหัวเราะเบาแต่กลับเก็บกระดาษนั้นไว้ วันหนึ่งทั้งคู่ต้องไปตรวจสอบไซต์งานก่อสร้าง แต่ดันเกิดฝนตกหนักรถติดอยู่กลางทาง ทั้งสองเลยต้องไปหลบฝนที่ศาลาข้างถนน อวีหานยื่นผ้าพันคอให้เขาเพราะกลัวจะป่วย เขามองเธอด้วยสายตาที่นุ่มนวลเป็นครั้งแรก ความสัมพันธ์เริ่มมีเคมีทั้งคู่เริ่มสบายใจที่จะอยู่ข้างกัน พนักงานในบริษัทเริ่มซุบซิบว่าอวีหานได้ใกล้ชิดประธานเพราะมี ความสัมพันธ์ลับอวีหานเสียใจมาก เพราะเธอทำงานหนักจริงไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร ที่เธอนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องทำงานดึก เจอหานผ่านมาเห็นเขาเอาเสื้อสูทคลุมไหล่เธอ แล้วพูดเบาว่าอย่าใส่ใจกับคำพูดที่ไม่มีค่า เป็นครั้งแรกที่เขาแสดงการปกป้องอย่างชัดเจน ทำให้หัวใจของอวีหานสั่นไหว เจอหานตัดสินใจเผชิญหน้ากับข่าวลือ และเริ่มคิดว่าต้องปกป้องผู้หญิงคนนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อุบัติเหตุเล็กและการดูแลที่ใกล้ชิดจนเห็นใจจริง อาคารก่อสร้างวไซงานอวีหารช่วยบุกตรวจเอกสาร โครงการอยู่ตกค่ำมีเศษอุปกรณ์หล่น เกิดบาดแผลเล็กที่ข้อแขนเวข้อเท้า อวีหารล้มที่ไซต์งานเจ็บ แต่ไม่อยากให้คนอื่นกังวล จึงพยายามแอบซ่อนอาการ เจอหานซึ่งมาด้วยเหตุผลงานเห็นอาการรีบพาเธอ ส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง ขับรถระหว่างทางมีความเงียบที่ไม่เหมือนเดิม ในโรงพยาบาลเขาอยู่เฝ้าเธอทั้งคืน ให้ยาประคองน้ำรักษาแบบใกล้ชิด เอาใจใส่เห็นอีกด้านของเขาที่ไม่เคยแสดงให้คนทั่วไปเห็น อวีหานตื่นมาเห็นเขานอนหลับพิงเก้าอี้ด้วยท่าทางเหนื่อยล้า หัวใจเธอสั่นสะเทือนเพราะเห็นความอ่อนแอ ของเขาเป็นครั้งแรกอารมณ์ อบอุ่นใกล้ชิดอึดอัดแต่หวั่นไหว เจอหานอย่าดื้อ ให้คนอื่นช่วยบ้างก็ได้ อวีหานพยายามยิ้ม ฉันแค่ ไม่อยากให้ใครเป็นห่วง ซูเสเวียส่งข้อความเตือนว่าอย่าหวั่นไหวกับคนของโลกธุรกิจง่าย เจอหานยืนที่ระเบียงโรงพยาบาลมองแสงเมืองแล้วพึมพำกับตัวเองว่า ต้องปกป้องเธอให้ได้ปิดด้วยช็อตใกล้ มือของเขาที่กำลังกุมถุงยาที่เธอทานอยู่สัญลักษณ์การห่วงใย การจัดมั่นและการตัดสินใจที่ต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับใจ ห้องรับรองหรูของครอบครัวลู่อาหารค่ำรวมญาติใหญ่ แม่ของเจอหานหรือผู้มีอิทธิพลในครอบครัว สั่งให้เขาพิจารณาคนที่เหมาะสม ลีอันรานถูกเสนอให้เป็นคู่มั่นเพราะความเหมาะสมทางธุรกิจเจอหานไม่ตอบในที่สาธารณะ แต่กลับมีฉากปิดประตู ซึ่งเขาแสดงความลังเล ความขัดแย้งภายในเริ่มชัดเจนอวีหานได้ยินบางส่วนของการสนทนา โดยบังเอิญหรือเห็นภาพกาดเชิญงานมั่น เธอช็อกและรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร เขาพยายามอธิบายแต่การพูดคุยกลายเป็นการเข้าใจกันผิด เธอตีความว่าเขาเพิกเฉยเพราะหน้าที่ สับสนเสียใจกดดัน แม่ของเจอหานอ ครอบครัวต้องการพันธะที่มั่นคง เจอหานเย็นลงเล็กน้อย ผมจะคิดถึงทุกอย่าง อวีหานน้ำเสียงแตก ถ้าคุณเลือกหน้าที่ก่อนความรู้สึก ก็ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เส้นเรื่องรอง ลีอันหรานปรากฏตัวด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรแต่ซ่อนความทะเยอทะยาน อวีหานเดินออกจากงานเลี้ยงด้วยน้ำตา เจอหานยืนมองเธอจากมุมหนึ่ง ที่แหวนที่แม่อยากให้เขาสวมสัญญาทางสังคม ศัตรูเริ่มเล่นเกมสกปรกข่าวลือหลักฐานเท็จสำนักงานสื่อว่าแหล่งข่าวรายเล็กภาพถ่ายที่ถูกส่งเข้ามาเป็นไวรัลภายในบริษัทลีอันหรานเริ่มวางแผน จ้างคนปล่อยภาพถ่ายข้อความที่ทำให้คนคิดว่าอวีหานใช้ความสัมพันธ์กับประธานเพื่อผลประโยชน์อาจเป็นภาพในงานเลี้ยงที่จัดฉากให้ดูใกล้ชิดเกินจริงพนักงานเริ่มกระซิบพนักงานออฟฟิศบางคนเลิกคุยกับอวีหานเธอเผชิญการรังแกโดยไม่เป็นธรรม เจอหานได้เห็นภาพบางส่วนในใจมีความขัดแย้ง ระหว่างอยากเชื่อเธอแต่ก็มีเหตุผลและหลักฐาน ที่ทำให้เขาระแวงความเป็นผู้นำ ทำให้เขาต้องแสดงท่าทีไม่เอนเอียงต่อบริษัทอวีหานถูกสอบสวนแม้จะอธิบายแต่หลักฐานเท็จทำให้การพิสูจน์ความบริสุทธิ์ยากขึ้นอารมณ์ตึงเครียดถูกหักหลังเจ็บช้ำเพื่อนร่วมงานกระซิบเห็นไหมเธอไม่ได้มาจากที่นี่เจอหานเสียงเย็น ผมต้องจัดการภาพลักษณ์บริษัทก่อน คำพูดนี้ทำให้อวีหานรู้สึกว่าเขาทิ้งเธอซูเสวียพยายามหาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของอวีหานเริ่มสืบเบื้องหลังหลี่อันหราน ภาพถ่ายใหม่ที่ถูกปล่อยทำให้สถานการณ์แย่ลงอวีหานเขียนลาออกในลิ้นชักโต๊ะแต่ยังไม่ยื่นอวีหานตัดสินใจลาออกเพื่อลดปัญหาเจอหานพยายามตามแต่สายไป โต๊ะทำงานกองเอกสารและจดหมายลาออกบนโต๊ะอวีหานตัดสินใจยื่นใบลาออกเธอไม่ต้องการเป็นภาระหรือถูกใส่ร้ายต่อไป จึงเลือกหลีกไปเก็บใจและรักษาศักดิ์ศรีตัวเอง เพื่อนร่วมงานบางคนให้อภัยบางคนยังรักษาระยะห่าง อารมณ์ผสมปนเปเจอหานรู้เรื่องใบลาออกจากผู้ช่วย รีบตามไปที่ออฟฟิศแต่เธอได้จากไปก่อน เดินออกในสายฝนเขาพยายามโทรส่งข้อความแต่เธอไม่ตอบเขาจัดการกับครอบครัวเพื่อหาคำตอบแต่ยังไม่มีใครบอกตำแหน่งที่แน่นอนของเธออารมณ์หดหู่หวังดีแต่สายเกินไป เสียใจแบบเงียบๆอวีหานลงมือเซนล่าฉันไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอีกเจอหานในโทรศัพท์อย่าไปไหน ยังมีเรื่องให้ผมอธิบายสายตาเจ็บปวดซูเสวียเตรียมพาวีหานไปที่เมืองอื่นเพื่อให้เธอเริ่มต้นใหม่ แผนลับที่เป็นจุดเริ่มร้านกาแฟ อวีหานขึ้นรถบัสออกจากเมือง เจอหานเห็นภาพรถบัสออกจากแอปติดตาม หรือได้เบาะแสว่ารถออกไปทางใต้ เขายืนมองแผนที่ในมือด้วยความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะตามให้เจอ เจอหานเริ่มต่อต้านแรงกดดันจากครอบครัวและเริ่มตาหา อวีหานเริ่มชีวิตใหม่ แต่ยังทำใจไม่ได้ ห้องประชุมลูกกรุ๊ป บทสรุปการประชุมวิกฤต ภาพลักษณ์หลังการลาออก เจอหานตัดสินใจเริ่ม การสอบสวนเรื่องภาพที่ปล่อย ใช้ทีมรักษาความปลอดภัยและผู้ช่วยสืบคนก่อเหตุ รวมถึงการย้อนรอยกล้องวงจรปิด และผู้ที่จ่ายเงินให้หลี่อันหราน เขาพูดคุยกับแม่ญาติ เกิดการเถียงใหญ่ แต่เขาเริ่มแสดงท่าทีไม่ยอมรับแผนการมั่นอย่างไม่ตั้งใจอีกต่อไป เริ่มปะทะกับค่านิยมครอบครัว อวีหานไปอยู่ที่เมืองเล็กกับซูสเวีย เริ่มทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านเล็กหารายได้เอ ทอพยายามตั้งใจทำร้านกาแฟในฝันแม้ยังมีร่องรอยความเจ็บปวด เจอหานตามเบาะแสจนพบที่ตั้งเมืองเล็ก แต่เมื่อมาถึงใจเขาแตกสลาย ที่เห็นเทาอยู่กับคนอื่น อาจเป็นภาพที่ดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ใหม่ แต่จริงๆเป็นเพียงเพื่อนและลูกค้า อารมณ์เหนื่อยล้าแต่ไม่ยอมแพ้ เจอหานอต่อหน้าแม่ ถ้าผมต้องเลือก จะเลือกสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าเหมาะสม อวีหานกับซูสเวียขณะชงกาแฟ ฉันแค่อยากเริ่มต้นใหม่แบบที่ไม่ต้องหลอกตัวเอง ทีมสืบของเจอหานบหลักฐานเชื่อมโยงคนกลาง กับลีอันราน ใกล้จะเปิดเผยความจริงได้ คลิปแฮงเกอร์เศร้าเจอหานยืนอยู่หน้าร้านกาแฟเล็ก ที่เธอทำงานเขาตั้งใจจะเข้ามาคุย แต่เห็นเธอมองไปยังทิศทางอื่นรอยยิ้มเล็กปรากฏบนใบหน้าเธอ เขาเก็บคำพูดไว้ในใจแล้วเปิดประตูเข้าไป หรือเลือกจะเดินจากไปด้วยเหตุผลบางอย่าง ปิดด้วยเสียงระฆังประตู เช้าวันธรรมดาในร้านกาแฟเล็ก อวีหานกับซูสเวียกำลังจัดของเตรียมเมนูใหม่ ลู่เจอหานปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้มาในบทบาท ลูกค้าจริงจังแต่งกายเรียบง่ายไม่เปิดเผยสถานะ เขาสั่งเมนูยาก เพื่อทดสอบฝีมือและชวนคุยแบบสุภาพ อวีหานระวังตัวแต่พอเจอหานช่วยยกกล่องให้ครั้งหนึ่ง ความอึดอัดก็ละลายไปเล็กน้อยสายตาทั้งคู่มีความหมายมากกว่าคำพูด เขาเริ่มมาเป็นลูกค้าประจำโดยไม่ให้ใครรู้ว่าเป็นประธาน ทำให้ทั้งคู่มีเวลาใกล้ชิดแบบเรียบง่าย เช่นชงกาแฟให้กัน จ่ายเงินให้แบบไม่ยอมให้ทอน เจอหานเริ่มทำสิ่งเล็กเช่นช่วยติดป้ายเมนูใหม่ จ่ายค่ากาแฟให้เด็กฝึกงานส่งวัตถุดิบคุณภาพ มาเป็นของขวัญโดยไม่บอกชื่อ อวีหานสับสนกับความใส่ใจที่ไม่ขอผลตอบแทน เจอหานอมุมปากยิ้ม วันนี้ลองเมล็ดนี้ดูไหมครับคนทำบอกว่าหอม อวีหานหลบตาขอบคุณค่าไม่ต้องมากหรอกทีมสืบยังคงค้นร่องรอยการใส่ร้ายพบเบาะแสคนกลางที่ทำงานให้หลี่อันหราน คลิปแฮงเกอร์ มือของเจอหานส่งคูปองส่วนลดให้เด็กฝึกงานป้ายทะเบียนรถคันหนึ่งจอดอยู่นอกร้านมีใบปลิวโฆษณาแผนการประกวดร้านกาแฟที่อาจจะเป็นกับดักจบด้วยแววตากังวลของเจอหาน ร้านกาแฟคืนหนึ่งที่มีลูกค้ามากขึ้นแสงไฟอุ่นและเสียงหัวเราะเบาเจอหานกลายเป็นลูกค้าประจำอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองมีโมเมนต์เล็กเช่นเขาจดคำติชมแบบจริงใจให้เธอ และเธอเริ่มเปิดใจเล่าเรื่องความฝันให้ฟัง มีเหตุการณ์ตึงเครียด ปาปารัสซี่วสื่อท้องถิ่นแอบถ่ายเจอหานมาที่ร้านภาพถูกแชร์ในวงเล็กทำให้อวีหานรู้สึกอับอาย และกลัวว่าจะถูกจับตามองอีกครั้งเจอหานปกป้องเธอด้วยการพูดขึ้นกลางร้านว่าเธอทำงานหนักและจริงใจคำพูดนี้ทำให้พนักงานบางคนสงสัย แต่ส่วนใหญ่กลับซาบซึ้ง ลีอันรานเริ่มแสดงท่าทีอันตรายเธอจ้างคนปลอมเป็นลูกค้าติดตามเวลาเข้าไปตั้งคำถาม ทำลายความเชื่อมั่นของลูกค้าและส่งข้อความข่มขู่แบบไม่เปิดเผยชื่อถึงอวีหาน อวีหานเสียงเบาฉันไม่อยากให้ความฝันกลายเป็นปัญหาให้คนอื่นเจอหานจับมือเธอความฝันของเธอไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมทีมสืบขุดเจอหลักฐานเชื่อมโยงลูกค้าเทียมกับบริษัท พี อาร์ ของลีอันรานใกล้ชัดเจนขึ้นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ซูเซเวียเก็บไว้ ได้เห็นว่ามีคนส่งเอกสารปลอมถึงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นข้อมูลชี้ไปยังชื่อบริษัทที่มีความเชื่อมโยงกับลีอันราน เช้าวันที่ร้านกำลังคึกคักแต่มีเจ้าหน้าที่มาติดป้ายระงับชั่วคราวเจ้าหน้าที่นำคำสั่งปิดร้านมาด้วยเหตุผลเอกสาร ไม่ครบวละเมิดสุขอนามัยอวีหารช็อกจนทำอะไรไม่ถูกลูกค้าและเพื่อนร่วมงานเสียใจ ลีอันรานยิ้มอย่างพึงพอใจผ่านโทรศัพท์แต่เบื้องหลังทีมสืบของเจอหานได้หลักฐานว่าเอกสาร เหล่านั้นถูกปลอมและมีการจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่บางคนอวีหานพยายามทำเรื่องอุทธรณ์ด้วยตัวเองเธอต้องการยืนด้วยแรงตัวเองแต่ถูกขวางด้วยกระบวนการและความเหนื่อยล้าเจอหานพยายามไม่ให้เธอรู้ว่าเขาใช้ทรัพยากรบริษัทจัดการกรณีนี้เพราะเธอย้ำหลายครั้งว่าไม่อยากเป็นภาระเกิดการตึงเครียดเมื่อเขาแอบช่วยโดยไม่บอกอาศัยความช่วยเหลือหรือสู้ด้วยตัวเองอวีหานน้ำตาคลอฉันฝันมาตลอดถ้าพังอีกครั้งฉันอาจไม่มีแรงแล้วเจอหานแน่วแน่ ผมจะไม่ยอมให้ใครพรากสิ่งที่เธอรัก ซูเสเวียและทีมสืบรวบรวมหลักฐานโอนเงินและอีเมล ที่พิสูจน์การมีส่วนร่วมของหลี่อันหราน มีความเสี่ยงที่ชัดเจนพอจะเปิดโปงได้ ขณะที่อวีหานจะยื่นอุทธรณ์มีเอกสารฉบับหนึ่ง ปรากฏในลิ้นชักของเธอใบเสนองานจากบริษัท อื่นพร้อมสัญญาเงินเดือนสูง เธอคิดหนักว่าจะทิ้งความฝันหรือสู้ต่อ ค่ำคืนในเมืองเจอหานพาอวิหารไป ยังที่ที่เขาจัดไว้เพื่อเซอร์ไพรส์มุมเล็กตกแต่งไฟ เจอหานเปิดใจแบบจริงจังบอกว่าเขาเห็นความตั้งใจ ของเธอและยอมรับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขา ไม่กล้าพอจะยืนข้างเธอแบบเปิดเผย คราวนี้เขาขอให้เธอรับมือไปด้วยกันแบบไม่ปิดบัง อวีหารกลั้นน้ำตาและสารภาพความกลัว ความเสียใจและความรักที่เติบโต เธอยอมรับว่าบางครั้งก็อยากพึ่งพาแต่กลัวถูกเอาเปรียบ ทั้งคู่จูบและยืนยันกับกันว่าจะร่วมกันต่อสู้ นี่เป็นจุดเปลี่ยนที่ความสัมพันธ์กลายเป็นพันธะที่ชัดเจน ทีมสืบเปิดหลักฐานต่อสาธารณะ หรือยื่นให้กับเจ้าหน้าที่อิสระทนาย ซึ่งทำให้หลี่อันหรานถูกสอบสวน ครอบครัวลู่เริ่มเห็นมุมมองอื่นของเหตุการณ์ เจอหานจริงจัง ผมไม่ขอให้เธอเป็นคนของผมเพื่อ แบรนด์หรือภาพลักษณ์ผมขอเพราะผมรัก อวีหารยิ้มเปื้อนน้ำตา ถ้างั้นเอาเลยฉันจะไม่ยอมแพ้ต่อ ความฝันของฉันด้วยตัวคนเดียวอีก แม่ของเจอหานและญาติเริ่มเผชิญหน้ากับเรื่องจริง ใหญ่ในการประชุมครอบครัว ที่เปลี่ยนทิศทางความคิดของแม่ ลีอันรานถูกเรียกตัวไปพบกรรมการบริษัท เธอข่มขู่ว่าจะเปิดเผยความลับบางอย่างที่อาจกระทบครอบครัวลูก จบด้วยหน้าจอมือถือที่แสดง ข้อความลับจากลีอันรานส่งถึงใครบางคน เช้าวันเปิดร้านอย่างเป็นทางการ ลูกค้ามากมายบรรยากาศคึกคักอบอุ่นและเรียบง่าย หลักฐานการกระทำของลีอันราน ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจนเธอถูกลงโทษทางกฎหมาย ทางธุรกิจและถอนตัวจากการพยายามเป็นคู่มั่น ครอบครัวลู่โดยเฉพาะแม่ยอมรับอวีหารเมื่อเห็นว่าเธอเป็นคนดีจริง และเห็นว่าลู่มีความสุขที่แม่เดินมาจับมืออวีหาร เป็นสัญลักษณ์การยอมรับ ร้านกาแฟเปิดอย่างเป็นทางการมีการพูดคุยสั้น ของอวีหารที่ขอบคุณทุกคนเธอยกเกียรติคนที่ช่วย มาโดยไม่เอ่ยนาม เจอหานยืนอยู่ข้างหลังยิ้มภูมิใจ ซูเซเวียและเพื่อน มีโอกาสโชว์บทสรุปชีวิตของตัวเอง เช่นได้ทุนเล็กขยายร้านขนม เส้นเรื่องรองทั้งหมดปิดอย่างเป็นมิตร ช่วงท้ายมีมอลลาดเวลา หกสิบสอง เดือนข้างหน้า ร้านขยายลูกค้าที่มีความสุข และความสัมพันธ์ของคู่พระนางแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ที่ทั้งคู่วางแผนอนาคตร่วมกัน อาจจะมีลูกน้อยในเวลาต่อมาเป็นใบ้ถึงอนาคต แต่ไม่จำเป็นต้องโชว์เลย อวีหานมองฝูงชนน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง ขอบคุณที่เชื่อในความฝันเล็กของฉัน เจอหานกระซิบข้างหู ตั้งแต่วันนี้ไป ทุกวันของฉันจะเริ่มด้วยรอยยิ้มเธอ ป้ายชื่อร้านที่ออกแบบโดยอวีหานเด่น ลมหายใจแห่งรัก Breath of Love เสียงเพลงอบอุ่นค่อยดังขึ้น จบบทด้วยภาพทั้งคู่ยืนเคียงกันจับมือและมองไปข้างหน้า